สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมนะครับทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการ เพาะลูกกบนะครับ การเพาะครั้งนี้นะครับเป็นการใช้ พ่อแม่พันธุ์นะครับชุดเดิมนะครับ พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้นะครับก็ทำการเพาะมาแล้วทั้งหมด5ครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่6นะครับ ซึ่งทุกครั้งนะครับในการเพาะก็จะใช้เวลาห่างกัน15วันนะครับ ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับห่างกัน15วันนะครับครั้งก่อนเพาะ ไปวันที่5นะครับเมษายน2564นะครับครั้งนี้นะครับเราลงบ่อวันที่22เมษายนนะครับ2564นะครับ เพาะ2บ่อครับคุณผู้ชมนะครับ บ่อละ6ตัวนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับบ่อละ6คู่นะครับ สำหรับการเพาะครั้งนี้นะครับ นี่คือผลงานนะครับของการ ผสมพันธุ์เพาะพันธุ์ครั้งนี้นะครับกบทั้ง2บ่อนะครับก็ คือลงบ่อวันที่22นะครับเช้าวันที่23มาก็นะครับไข่ออกมานะครับแล้วก็ถัดมาอีกวันหนึ่งก็คือวันนี้นะครับวันนี้คือวันที่24เมษายน2564ก็ฟักออกมาเป็นตัวนะครับอย่างที่เห็นในคลิปนะครับก็เริ่มจะขึ้นขอบบ่อกันแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ยังเป็นไข่จมอยู่ใต้บ่อ นะครับครั้งนี้ก็ถือว่าไข่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าที่ไข่ออกมาทั้งหมดนี้จะฟักเป็นตัวทั้งหมดไหมนะครับก็ต้องไปดูกันอีกทีนึง นะครับหลังจากที่นะครับผ่านวันที่24ไปนะครับว่าจะมี ฟักออกมาทั้งหมดไหมนะครับหรือว่าจะมีไข่เสียด้วยนะครับก็ต้องรอลุ้นกัน ครับนี่ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับที่เราถ่ายทำ นะครับคลิปนะครับก่อนที่ ช่วงบ่ายๆจะฟักออกมานะครับก็นำคลิปมาให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับสำหรับ ในช่วงนี้นะครับ ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเพาะพันธุ์ในการผสมพันธุ์กบนะครับครั้งนี้ก็ผสมไป2บ่อนะครับก็รอลุ้นว่านะครับทั้ง2บ่อนะครับจะ ฟักออกมานะครับบ่อไหนจะเยอะกว่ากันนะครับแต่ดูแล้วด้วยสายตานะครับทั้ง2บ่อก็มีปริมาณไข่ นะครับกบนี่เยอะนะครับเหมือนกันนะครับเท่าๆกัน นะครับแต่ก็จะดูว่าบ่อไหนนะครับจะฟักออกเป็นตัวเยอะกว่ากันนะครับ ครับสำหรับเวลา ที่จะให้ไข่นะครับฟักออกมาเป็นตัว นะครับ ก็ต้องได้รับแสงแดดพอสมควรนะครับ วันนี้เราก็เปิด นะครับผ้าบังแดดออกนะครับ เพื่อที่จะให้ นะครับไข่ได้รับแสงแดดเต็มที่นะครับ ถ้าไข่ไม่ได้รับแสงแดดเต็มที่นะครับ ก็อาจจะ1ฟักช้านะครับ อันที่2นะครับ ถ้าไม่มีแดดนะครับ หรือว่าท้องฟ้าครึ้มจริงๆ ไม่มีแดดนี้อาจจะทำให้ไข่ เน่าเสียได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีความจำเป็น นะครับอย่างมากในการที่จะ ให้ไข่ได้รับแสงแดดนะครับ ครับนี่คือช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายหลังจากที่นะครับฟักออกมาเป็นตัวนะครับ ในช่วงประมาณบ่าย2โมงนี้ก็ ไข่ก็จะเริ่มนะครับ แตกออกมาเป็นตัวนะครับ ลูกอ๊อดก็จะขึ้นนะครับไปขอบบ่อแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ ยังไม่แตกออกจากไข่ นะครับ ยังไม่ฟักเป็นตัวนะครับ ก็จะจมอยู่ใต้บ่อ นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ลูกอ๊อดโตไม่เท่ากัน นะครับ เพราะว่า นะครับฟักออกมา ในช่วงเวลาที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยเป็นเหตุให้ที่ นะครับ ลูกอ๊อดเราต้องคัดไซส์นะครับ เพราะว่าบางตัวก็ฟักออกมาเร็วนะครับ บางตัวก็ฟักออกมาช้านะครับทำให้การเจริญเติบโตของลูกอ๊อดนี้ไม่เท่ากันนะครับ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องคัดไซส์นะครับ เวลา นะครับลูกกบนะครับ เวลาลูกอ๊อดโตมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็นำมาแชร์นะครับ สู่คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับการเพาะลูกอ๊อดในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ